เข้าแล้วฮะ
เออ ต้องจะไปยังไง
มาเด้อมาเด้อ
บรรยากาศ มืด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 
เสร็จแล้ว โอ้โน
ฉลองฉลอง
ฉลองเสร็จแล้ว
ครับสวัสดีครับ Kiatnamkin ครับ เลาะไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับผม วันนี้ครับ หลังจากคลิปที่เกาะที่ครั้งที่แล้วตีข้าวครับ ตอนนั้นเป็นข้าวเจ้าครับเอา ขึ้นเล้าขึ้นฉางเรียบร้อยครับผมตอนนี้ เราจะมาตีข้าวเหนียวช่วยของพี่ต่อยครับพี่ต่อยวันนี้ รู้สึกว่าไม่มีเพื่อนครับตีคนเดียว น่าสงสารครับ วันนี้เป็นข้าวเหนียวครับก็ไม่เยอะครับ เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ก็สูสีกับวันนั้นครับแต่วันนี้แก จะทำคนเดียวครับดูครับ ตอนนี้เราจะตีกลางคืนนะครับผมตอนนี้เย็นแล้วครับ มัน 5:30ครับผม เข้าไหร่ปะต่อย
ประมาณ300
ประมาณ300มัดครับ แกตีมาก่อนแล้วครับตัวนี้โอ้โหขโมยแอบตีคนเดียว ไม่งอเพื่อนว่างั้น
ต้องการโมเมนต์นี้คนเดียว
โอเคครับ แต่เราก็เตรียมการแล้ว มันก็ต้องมีคนมาช่วยครับเราเตรียม นี่หลอดไฟไว้แล้วครับ หลอดไฟไว้หนึ่งหลอดเหรอ
ว่างเลย
หนึ่งหลอดหลอดเดียวครับไม่เป็นไรครับ เราจะตีให้เสร็จแล้วก็ เราจะไม่เก็บกลางคืนนะครับเราเก็บวันพรุ่งนี้เนาะ จะเก็บวันพรุ่งนี้
ใหญ่
ครับเครื่องเสียงของเราครับ เฮ้ยมีเครื่องเสียงด้วย หวังว่าจะมีคนมาช่วย <laughs> เราสองคน <laughs> ถ้าไม่เป็นไรถ้าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร
แล้ว มือมา
แกสิแล้วว่าเป็นหยังถ้าบ่ซอยก็บ่เป็นหยัง
เนี่ยมากิน
ต้องทั่วดีกว่า
เข้าแล้วฮะ
เออ ต้องจะไปยังไง
วัด เก็บเหงากลับมาถามไทยถึงกำลังใจ
ไม่มองว่า
ในยามลา
เข้ามากัน คุณเข้าขึ้นมานี่
ว่าเธอคอย
ประมาณ
เสมอทุกลมหา
11 โมง
ยใจหัวใจคน
มาตีเอา
กลับมา
ว่างบ่ายโมง
คำรักทุกคำมหานครเป็นคำมาก่อน
เงียบ จะรู้ได้ว่า
หน้าหนาวคักเลย ตีไปตีมาจากหนาวกลายเป็นฮ้อน
แดงอมหัวพ่อ
หัวน้อยเพิ่นว่า ไม่ได้ว่านั่นน่ะตุ้มหัวน้อยนะ หัวมัน หัวน้อย ถ้าคนเข้าใจเข้าใจ คนเข้าใจว่าหัวน้อย นี่เด้อบรรยากาศ
แบบนี้
ยี่ห้อไหนก็
บัตรอื่น
เออบัตรเอเซอร์ มีบัตรเอเซอร์ซื้อมาให้เยอะ ก็ว่าเขา
เปียกเลย
เข้าท่าอยู่
ฮะ
คือแบบผมใส่คุกคือจะมีไฟตาแบบ
ครับตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วครับ ต้อยไปหา เครื่องดื่ม ไปหาข้าวหาน้ำมากิน จะพักยกแล้วเดี๋ยว ไปค่อนนึงแล้วครับเกินครึ่งแล้วครับ ได้เกินครึ่งแล้ว ครับ มี คนมาช่วยแล้วตามความคิดตามความคาดหวัง <laughs> มาหนึ่งคนแล้วครับ ตอนนี้เรา ตีได้ประมาณ ค่อนหนึ่งแล้ว พักยกไปหนึ่งยกครับ มีคนมาช่วยครับผม ว้าว แบ่งเบาภาระ ช่วยแรงได้ เต็มที่ โอเคครับ
เฮ็ดงานเลยครับ มาเมื่อใดวะ
ไม่ใช่
ฟาด
ครับ
ที่ตมจับ
ฮะโอ้โหคุณจงเจ้าก็เรียบร้อยแล้ว
ต้องอยู่โรงงาน เฮ็ดงานโรงงาน
เอาละนี่เงินหลายปีเลย เงินมันเป็นล้านเลยบ่
ก็ว่าพอสำหรับคน มีหลายยังว่าบ่มี ก็ล้ม ค่อยมีมาก ฮ้อนที่ใด ด้านนี้ฮ้อนเลย นั่งกินไฟบ่สัก กินน้ำบ่
ก่อนเลยก่อน
บอกไอ้ทั่ว
ครับตอนนี้ครับ เจ้าของข้าวเจ้าของ
หิว
ลานหิวแล้วครับผม พี่เต๋อของเรา
เข้าทุ่มเลยเนาะ
ตีมาคนเดียวแต่ตอน 3-4 โมงครับ เพิ่นขออนุญาตเบรกกินข้าวแต่ผม ตีไปเรื่อยมาทีหลังครับ
เด้อต้มไก่
ยังแรงอยู่
ต้มไก่อ่ะให้ข้าวสวยไม่กินบ่ได้ข้าวเหนียวกินตัวนี้ อ่ะกินข้าวสวยสั่ง สวยร้อนๆน้ำมักทั่วอยู่ห้อยน้ำรส
ตำรวจจ้ะ
นี่ต้มไก่
ผมก็กินข้าวเจ้า ข้าวสวยสิ
เออยังวะ โอ้
รสเบาหวานครับ
ความเจ้า เบาหวานครับเอ้า ช้อนเราอยู่น้ำเถียงบ่ได้เอามาครับ
เอา
กินใจนี่เนาะ
เดี๋ยวช้อน ช้อน
เออมา ตำบักทั่วไปอยู่พุ่น จานอยู่น้ำเถียงเดี๋ยวไปเอากินนี่แหละ แล้วมือตำบักทั่วครับ
ต้มไก่ โอ้ ต้มไก่ครับ
เนื้อล้วนๆมันต้มอย่างจำช่วยปีบ่
ถ้าปีเป็นแกงแล้ว
นี่บ่ต้มอ๋อมันเนื้อมันอันนั้น
เนื้อมันยุ่ย
เนื้อมันยุ่ย
ไก่กินข้าวสวย
เด้อมาเด้อมาเด้
บรรยากาศ มืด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 
พักเบรกพักเบรก
คนเหนื่อยก็กินครับคนไม่เหนื่อยก็ทำ
ชั่วโมงกันแล้ว
พอชั่วโมง ไม่เดียว
มันเป็นแปลนสั้นๆเนาะ
เข้ากับเปียก
เขาแห้งมันเข้าเลยฮะ
เอาแช่น้ำ
แล้วฝนตกทำมะ
บุตกถูกมันห้องบุตกหรอกให้บุตก
บรรยากาศคือมันกลัวน่ากลัว เอาอยู่เลย
ร้องกบกบกล่อมลำเนา ผักกระโดนและผัก เย็นธรรมชาติบ้านนา
ด้วยความหวังดี
สละแล้วชาตินี้บุญไม่มีแล้วขอหนีจากไกล
ใจตรงนั้นที่เป็นห้อยเขาผ่านใจตรงนั้นที่เป็นห้อยเขาผ่านรักเมื่อวานคือสับเพราะความต่ำเต้าคือมาสะเอิญมันบ่สวงดวงใจบ่มีไฟเขารับฟังเขาเคยมันบ่ได้โอ้ยทาง โอ้ยกูอยากเมื่อบ้านดิ ขนาดบอกเคยล่ำนั่นน่ะ กระดุนล่ำเดียวมันกับสิพ่อทำนี่ละ เดี๋ยวตั้งสายกันแป๊บนึงเด้อ พินมีอยู่ตัวเดียวมันตั้งสายยากแน่จังหน่อย คัดของแน่หน่อยหนึ่งครับเพราะว่าเพิ่นขอเข้ามาก็จะสิจังใดตั้งว่า1,000พุ่นนะ คันบ่เล่นมันก็สิให้
มาเล่นเบิ้งมาเล่นเบิ้ง
ไป เสียงพิณยังดัง อีสานบ้านเฮา บ่มีโศกเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยมีจำนวนละกับพร หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
ผักขะแยงยามฟ้าแรงขับลงมา
แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเกียดโมเกียดขาคำเหมือนหมอลำ
หวนหวนเขียดโมเขียดขาคำ
โอ้
น้อย
โอ้ย
ฮะโอโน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 ฮะ
เสร็จแล้ว
โอ้นอโ
โอ โนฮะโอ
ฉลองฉลอง
อ
โนโอโนโอ
ฉลองเสร็จแล้ว
น
โน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบ
มวเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเรา
อบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดา
ผักกระโดนแล้วก็ผักอีหิน
ผักกระโดนและผักเอ นธรรมชาติแห่งบายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าดมกายนับวันจะกลับ
ให้มาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อ
ครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ
กลายเหล่าสาว
เอา
เรา
ไหลเข้า
ไหลเข้ากลึง
3 คนก็ได้
เสียงแคนกล่อมเสียงสู
ตีข้าวจนสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ตรงตรงไว้ลั่นแต่ลมตรง
ต่อไปเป็นการ
เสียงแคนกล่อมเสียงสอน
เก็บรายละเอียดทำความสะอาดเอาเฟืองเอาอย่างออกครับ
ละ อ่อนอีแล้ว
แค่นอก
โอ้ ฮะโอโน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 โอโนโอโนฮะโอโนโอโนโอโน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอบโอบกล่อมลำเนา คณะมีซอนะครับ พิเศษสำหรับใครที่กำลังท้อแท้และสิ้นหวัง หมดหนทางที่จะมอง ขอบคุณครับ ขอเป็นกำลังใจผ่านบทเพลงเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับให้ท่านก้าวไปสู่จุดหมายที่ต้องการ ไปถึงฝันที่ อยากจะไปถึงจุดหมายนะครับ
ครับตอนนี้ครับ เราก็ ตีเข้าเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ได้ กองประมาณนี้ครับเพราะว่าได้300เนาะ ประมาณ300มัด
300 มัด
เข้าเนี่ยครับเราเสร็จ เร็วกว่ากำหนดเพราะตีคนเดียวเพิ่นประมาณ
เที่ยงคืน
พอตี
ครับวันเที่ยงคืน
คนเดียว4 ทุ่มเอาทีแรกว่า4 ทุ่ม วันนี้ตีแล้ว2 ทุ่มกว่าครับตัวนี้2 ทุ่ม
คนเดียวเที่ยงคืนแน่
2 ทุ่ม 10 นาทีก็ถือว่าโอเคครับ ขโมย มาแอบตีคนเดียว มือใครรู้ อันนี้ก็ มีคนส่งซิกส่งสปายมาอ่ะ มาทีละคน มา2 คนก็ถือว่าโอเคครับ
อืม
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ แต่พรุ่งนี้ก็ให้เป็น หน้าที่ของ สุภาพสตรี ก็จะมาจัดการ เสีย ขี้เหงื่อขี้เฟือง มาดูแล ความเรียบร้อย เก็บรายละเอียดตอนนี้พวกผมก็ ทำสำเร็จเลยครับ ถือว่า นิดหน่อยแต่ก็ถือว่าทำสำเร็จ สำหรับที่นี้ครับ เราสามคนก็ขอลากันไปแค่นี้ครับผม
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับอย่าลืมกดไลค์กด
บ สวัสดีครับ
แชร์กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งด้วยครับสวัสดีครับ